มื้อนี้มื้อเลขออก คนก็มาเรื่อยๆบ่ได้ขาดสายมาขอโชคกับเจ้าแม่ แต่ว่าพวกร่างทรงเพิ่นก็มาขอมาเฮ็ดเอาก็ได้ แต่ละคนมาก็ได้บ่คือกันเนาะพี่น้องมันหลายโตแล้วแต่โชคไผโชคมัน
ผู้ใดว่าจุดธูปปักหัว
อืมก็แล้วแต่เขาจุดจังใดก็สร้างเพิ่น นี่มันแม่นยายที่เพิ่นถือมื้อนั้นบ่นี่เพิ่นมาอีกนี่แม่นบ่นี่
ยายบอกน้ำแม่
มามา มายายมาถามอยู่พอดี คนเคยหมานเคยโชค
ยายตัวเพิ่นมา
จ้า
ยายอยู่บ้านไหน
นี่ยายน้องน้องปลื้มไหม
น้องปื้มใหม่ งวดที่แล้วได้เพิ่นได้เนาะเพิ่นมา แก้บนอยู่
เพราะ มันสายตาผู้คนมีโซ่
อืมนี่ขอ เพิ่งบารมีน้ำเพิ่น
ผู้คนสายตา
เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นมา
คนใจมีดมาบ่
มีด
มีด มีดบ่ได้เอามา มีบ่ดาว
มีดนี่เนาะอันนั้นปะได้บ่ล่ะ ได้แค่คิดเที่ยง เออมีดใบนี้ได้มีดมันเยอะเลย เปิดได้บ่ล่ะป้า ที่ข่อยอัน
ได้กรีดกรีดเอา เอาแตงโมมาถวาย
แตงโมมาแล้ว เอาได้เอามาเอาเขาเอาแล้วกินแล้วอยากเอาให้
มาโดนหรือเปล่าเรา
มาสักพักนึง ไปเอาของมาให้หมา
บ้านน้องปือไม่อยู่หมู่ใดดาว
น้องปลื้มไหมพวงสำราญนะ บ้านเทพน่ะยาย
เทพพยัคฆ์นี่บ่
อืม
อ๋อ
อยู่ทางนี้ท่าน
ไม่บันเทพพยัคฆ์
โอ้ยโมขนาด
โอ้กันนะ นี่ทางนี้ ทางนี้ทางบ้านเจ้าอยู่ทางตะเวนตกนี่
เออลองบุญวิ่งแล้ว มันเลยมาตกมาทางลมตก
มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ทิพยดา
มาถูก โอเคจ้ะ
เมื่อคืนฝนจะมันตกแห้งเนาะ
น่ะเออเอามา หรือเอาไว้ไว้เอาไว้วันนี้ให้เขาชุดก็ได้เออไว้ก้อนก็ได้ไม่ต้องชุด
ผู้ใดเยใจว่าไปขายของขายขนม
ดูแก้มจักเลขหยัง
มันมีคนมาเฮ็ดอยู่แป๊บเพิ่นอีกเด้ มื้อนั้นเขามาเขามาเซ็ตออก
นี่เขามาขอเมื่อคืน
เออ แควนนังชื่อกับ
มื้อคืนเขาก็มาบ่
นังใดก็เออ
ได้ยินแต่อีตอมน่าจะได้ไปบ่กูว่ากูบ่ฮู้ดอก
แบบแม่เมื่อคืนมันฝนก็ตก
ฝนตกบ่บ่มาแล้วบ่มีหมู่มา
ไอ้จูบสั้น
เอาเอาออกก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเอาของที่เก่าๆออกเดี๋ยวมันสิหนักแห้งแขนมันสิหลุด
เออเอาเออเออ เออ
เอาซองมาใส่ถังขยะออก
มามื้อจั่งซี้เงียบดีคนบ่หลาย
ไหนไหนไหนถุงขยะ
ยายผู้โชคดีงวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นมาอีกวันที่หนึ่งนี่เพิ่นมาเลขใกล้สิออกเพิ่นก็มาขออีก จักเพิ่นสิได้ตัวใดก็ยังบ่รู้พี่น้องถ้ารอเบิ่งเพิ่นก่อน
ต่อต่อไฟ ไม่เอาไม่ต้อง